สวัสดีค่ะ ยายปุ้ยลุยแหลกค่ะมื้อนี้ไปหาปลามาไปกลางดางได้ปลามาก็เลยมาเผาปลาสู่เพิ่นกิน นี่ปลานิ่นค่ะ ตัวใหญ่ เอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วกับข้าวเฮาอยู่ในนี่
สวัสดีครับ
มีแต่อันเนื้อนี่ค่ะที่ที่ซื้อนอกนั้นอยู่ในสวนเฮาหมดเพราะว่าอันนี้บ่บ่ได้เลี้ยงค่ะ
อ๋อ โอ้ยายปุ้ยชวนมากินข้าว
<laughs> ค่ะ มาค่ะไอ้นี่นี่นี่
ปลาเผาเราไปหาเองมาสั่นแล้วก็ยังนี่
ก้อยไข่มดแดงค่ะ
ก้อยไข่มดแดงพี่น้องรู้ล่ะ
ยังไตอยู่เลยแม่มันสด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 
เออ มีก้อยไข่มดแดงนำ
ค่ะปุ้ยก็ไปแย่ไข่มดแดงมาแล้วก็ไป เนี่ยไปลงตะไคร้แมนไปดักตะไคร้เอา
อ๋อนี่ปลา หาเอาเมดวันเถอะ
แมนไปใส่ด่างแม่ไอ้
ยกเว้นตั้งแต่เนื้อ
แมนค่ะ
เนื้อนี่คือบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เลยบ่ได้มีเนื้อ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เอาเอา
<laughs> เพราะว่าอยู่นี่มันบ่ได้เลี้ยงแต่อยู่นี่ในสวนหมดเลยของของกินอยู่นี่ค่ะ
เอาเพิ่น เพิ่นเอิ้นมากินข้าวนำเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองซิมใหม่ลองซิม ค่ะค่ะค่ะ
สิซิมหยังก่อนล่ะอยากปลาคือหอมแท้วะ
ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่งอืม
สีกให้เบิ่งแหน่ยายปุ้ยสีกสีกปลาออกให้นะ
เออ เดี๋ยวหนูลอกหนังก่อนเนาะ
เออลอกหนังก่อน
ลอกลอกลอกหนังมัน
โอ้ย ปลานี่ยังดิ้นอยู่ เผาเผาอยู่นี่เลยมันเถอะ
จ้า
ถ้ายังหลอกบ่ออก
มันหลอกบ่ออกมันสดแห้ง
อืม
มันติดเลยเนี่ย
โอ้โอ้หมดแดงกับไตมือมับมือบับอยู่พุ่นน่ะ
อืมอันนี้ สดๆค่ะของเฮามีแต่แนวสดๆเอาหลอกบ่ออกไอ้มันติด
เออเออว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเอาซ่อนออกนั่นออกก็ได้
เอาเอา นี่ เอา
ลากออกก็ได้
ได้แล้วค่ะ นี่มันติด
เอาเอา ไปลองมึงเลยเด้อ
ลองเลยค่ะ
เอาเอาบ่ลองละกินอีหลีแหละ
แซ่บบ่ลอง
ลองเบิ่งจำแจ่วนะแจ่วหยังนี่แจ่วขมบ่
แจ่วบ่
อืม
แจ่ว แจ่วข้าวปลา
ใช่เลย
ได้
หวาน โอ้ เดี๋ยวมากินเขาอยู่ทงน้ำยายปุ้ย ไปอุบล คือว่าอย่างได้ตั้งหลายตัวพุ่น
ก้อยไข่มดแดง
เนื้อปลาไหม
เหลืออยู่ค่ะเหลืออยู่
อ๋อ
เหลือไว้ให้พ่อใหญ่อุบล
โอ้ย
เราแล้วก็เข้ามา
กินไม่เป็นดอกพ่อใหญ่นั่น
เดี๋ยว
หากินแต่งูสิงแหละแนวแต่สัตว์สงวนหรอ
เอามากินหมดบ่ต้องทานแล้วบ่จ้ะ
แม่น
เนาะ
ผัวเจ้ากินได้สุแนว
อืม
ยกเว้นฤาษี กินเป็นหมด
อืม บอกลิ้นว่าไอ้
อืม
เก็บมาจากสวน ปลูกไว้ จับเผาแล้ว เผาไฟยกน้อยหอม
โอ้ มันได้บรรยากาศอยู่ทงหน้านี่แหละ
อันนี้เนื้อย่าง
มาฝากท้องกินข้าวแลงน้ำเพลินครับ ยายปุ้ยเฮ็ด YouTube เพิ่นก็เลยดีใจนำแบบว่าให้เพิ่นเฮ็ดรถ เฮ็ดไว้ ต่อไปเฮาสิบ่ได้ไปเว้าให้ผู้ใดฟังกันตัวว่าเออไปหน้าหอยเด้อมีปลากินมีมดแดงกินเขาบอกเขาเปิด YouTube ทีเดียวเขาก็ฮู้แล้วว่าอยู่นี่เขามีหยังกินแน่
อืม
นี่นี่อยู่สวนเราพุ่น แต่ว่าไฟมันบ่แจ้งบ่เห็นเนาะของสวนพุ่นอีหยังเนี่ยดอกแค่
ค่ะ ดอกแค่
อืม ปลูกไว้หลายอย่างว่าซั่น
ปลูกไว้หลายอยู่ค่ะ ไว้ถ้ากินนี่ละไอ้ ยังไม่ได้ซื้อ
มดแดง มดแดงให้พ่อใหญ่อุบลไปหาเด้อ
แม่นสีใส่แล้วเหรอ
งานเจ้ามีผัวเจ้าต้องใส่ผัวอย่าไปใส่คนอื่นเลย
เนี่ยยากค่ะแมวกัดเจ็บคือหยังอ่ะ
อืม ใส่พ่อใหญ่อุบลแนวไหนมันอย่างยาก ใส่แล้วหลด
สมุนนาสิใส่แล้วล่ะ
อืม
บ่ไปแย่เองแล้วเจ็บ กัดเจ็บพัก
ภาษาผัวไป
ห้าพี่น้องมากเลยโอ้ปลา สดๆเลยค่ะ
แซ่บอยู่ครับ
อืมจับ
เอาถือว่ามื้อนี้ประสบความสำเร็จก็คือยายปุ้ยเฮ็ดกับข้าวให้กินเล่าว่ามีปลานิ่น ก็เลยมาซิมปลานิ่นเล่าแล้วก็แซ่บอยู่แต่ที่
หวานเนาะ
ที่สำคัญ ว่าพ่อใหญ่อุบลไปหาหมดแดงมาให้ว่าซั่น เออ หน้านี่ก็ยังมีหมดแดงพี่น้องนี่ฮอดแม่เป้งไหม เออเดี๋ยวมากินข้าวน้ำเพลินโอเคอยู่ครับแซ่บอยู่ครับ
คุยเอาไอ้คุยเอาทำยังไง คุณน่ะไตอยู่น่ะ ใช่ปะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้นเอา
มันได้บรรยากาศร่มพร้อมนะ
นุ่มแห้งนุ่มดี
ฝนเยอะมากเด้อ เฮ็ดแล้วแล้วอันบ่นี่
น่าเหรอค่ะ
โอ้ฝีมือพ่อใหญ่อุบลบ่
แม่นค่ะ
บ่แม่นพ่อใหญ่อุบลบ่ได้เฮ็ดพวกนักตังพวกสาสเฮ็ดพ่อใหญ่อุบลมันนั่งออกความคิด
จางสั่ง
เพิ่นเป็นสั่งไง
สั่งไง ไปไงอุบลมิตรสั่ง
ลูกชายข่อยกินหยังบ่นั่นบ่หยัง
มีกินข้าวไหมลูก
ไม่ครับ
มันกินหยังบ่เป็นดอก
กินบ่ได้ยักอย่าง
อืม ของแนวมันนี่มันกินหยังบ่เป็น
แล้วก็จะบอกไม่เข้าเซเว่นอีก
โอ้บ่บอกดอก บ่บอกคำยอด บ่เว้าดอกบ่เว้าดอก
ไอสิ่งที่พี่กินพ่อไม่ดู
เออย่านลูกเครียดโอ้ยแง่เนี่ยก็บ่ได้ ผู้ใหญ่อุบลกูยังแง่ได้หลายกว่ามึงนี่
แซ่บแซ่บแซ่บนี่โอ้
อื้อเขา
ทำใหญ่ๆนี่
แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่
แซ่บอี
เอาขอบคุณยายปุ้ยหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
พามากินข้าวขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ เอาฝากติดตามยายปุ้ยต่อไปเด้อ
ค่ะ
ฝากติดตามยายปุ้ย
ฝาก ค่ะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง
ครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่าลองให้
ฝากช่องพ่อใหญ่อุบลคนโกน้ำแน่เด้อค่ะ
อ๋อฝากฝาก
ฝาก
ช่องผัวตัวนี้
เอาช่องผัวเดี๋ยวมันสิเครียดเพิ่นอุตส่าห์ไปหามาให้
อ๋อช่องผัว อ๋อ ฝากเหลือเฟือ Channel น้ำในเด้อครับครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ โอ้ยเปิดข้างเหลือง
อืมไอ้ คำยังไงคำยังไง
สดจะเขียนนี่
สดเอาเนี่ยสดเอา
นี่นะ แซ่บเสย
แซ่บเลย